เข้าชิงนะครับผมรางวัลเกียรติยศ ไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ดนะครับ
ค่ะ
ในสาขาขวัญใจมหาชนนะครับ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
ไนน์เอ็นเทนอวอร์ด สองพันสิบหก เชิญคุณร่วมโหวตตัดสินรางวัลขวัญใจมหาชน เอ็ม หนึ่ง กัปตัน เอ็ม สอง คชา เอ็ม สาม คิมเบอร์รี่ เอ็ม สี่ เจมส์ จิรายุ เอ็ม ห้า ยาย่า เอ็ม หก ณเดชน์ เอ็ม เจ็ด ตั้มวรายุฑ เอ็ม แปด เบลล่ารานี เอ็ม เก้า ใหม่ดาวิกา
และรางวัลเกียรติยศ ไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ดสาขาขวัญใจมหาชนได้แก่
ช่วยกันลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ
ขอแสดงความยินดีให้กับคุณ จิรายุตั้งศรีสุขครับ
แสดงความยินดีด้วยค่ะ ขวัญใจมหาชนสำหรับปีนี้นะคะ คุณเจมส์ จิรายุค่ะ
ขอขอบคุณ ไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ดมากนะครับ ครั้งนี้ก็ไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าจะได้อีกครั้งหนึ่งครับหลังจากได้ไปเมื่อ ปีก่อนหน้านี้ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางช่องสามครับผมที่ให้โอกาสแล้วก็ผู้จัดทุกคนทุกท่านนะครับที่สั่งสอนผมมาอย่างดีนะครับต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครับที่คอยสั่งสอนอบรมมาแล้วก็ที่สำคัญต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับ ที่คอยสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ ดีใจมากครับน่ารักเหมือนกันครับ ขอบคุณมากสำหรับรางวัลนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณเจมส์ครับ แล้วก็ ขอขอบคุณนะครับ เราพลทหารทั้งสามคนนะครับที่ มาร่วมประกาศกับเราขอขอบคุณ